ดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิทยาการคำนวณนะคะ สำหรับวันนี้ในวิชาวิทยาการคำนวณนี้นะคะ เรื่องที่คุณครูนำมาฝากในนักเรียนในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ความเหมือนและความแตกต่างนั่นเองค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าความเหมือนและความแตกต่างเป็นอย่างไร สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้นี้นะคะ ในหน่วยที่หนึ่งของเราก็คือการเปรียบเทียบนะคะ นักเรียนก็จะได้ เรียนรู้ในการเปรียบเทียบความเหมือนนะคะ และความแตกต่างของสิ่งของหรือวัสดุที่คุณครูนำมาฝากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันดีกว่านะคะว่าเหรียญที่คุณครูนำมาฝากนั้นมีเหรียญอะไรบ้าง และเหรียญนั้นมีอะไรที่แตกต่างกันหรือเหมือนกันบ้างค่ะนักเรียน นักเรียนคุณครูวันนี้มีเหรียญบาทค่ะนักเรียน เหรียญห้า และเหรียญสิบค่ะนักเรียน แต่ละเหรียญจะมีอยู่สองด้านใช่ไหมคะนักเรียน ด้านหนึ่งของเหรียญบาทจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบนี้ ส่วนเหรียญห้านะคะ หน้าตาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ คำถามก็คือ นักเรียนคิดว่าเหรียญทั้งสามแบบนี้นะคะ มีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนลองคิดดูสิ ใช่แล้วค่ะนักเรียนสิ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือ สีนั่นเองค่ะนักเรียนลองสังเกตสีของเหรียญบาทสิคะ สีของเหรียญบาท สีของเหรียญห้า และสีรอบนอกของเหรียญสิบใช่ไหมคะ จะมีสีที่เหมือนกันนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ อะไรคะ ใครตอบได้บ้าง ใช่ค่ะ นั่นก็คือ มีรูปในหลวงเหมือนกันนั่นเองค่ะนักเรียน เหรียญบาท เหรียญห้า และเหรียญสิบ นะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือมีสีเหมือนกัน มีรูปในหลวงเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสิ่งที่แตกต่างกันค่ะนักเรียน ว่าสิ่งที่แตกต่างกัน ของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้มีอะไรบ้างที่แตกต่างกัน ใครสังเกตและตอบคุณครูได้บ้างคะว่ามีอะไรที่แตกต่างกัน เรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าค่ะว่าระหว่างเหรียญบาทเหรียญห้าและเหรียญสิบมีอะไรที่แตกต่างกันนั่นก็คือ มีขนาดที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตขนาดของเหรียญสิคะ จากเล็กใช่ไหมคะ เหรียญบาทเล็กที่สุดเลย เหรียญห้าขนาดก็จะใหญ่กว่า เหรียญสิบขนาดก็จะใหญ่กว่าเหรียญห้าไปอีกนะคะ และสิ่งที่แตกต่างกันอีก สิ่งหนึ่งก็คือ ตัวเลขนั่นเองค่ะนักเรียน ตัวเลขที่แสดงจำนวนเงินบนเหรียญไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เหรียญเล็ก ก็จะมีจำนวนตัวเลขที่น้อย และก็เพิ่มขึ้นตามขนาดค่ะ เหรียญห้าก็เพิ่มตามขนาด เหรียญสิบก็เพิ่มตามขนาดนั่นเองค่ะ นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณครูมีอุปกรณ์เครื่องเขียนมาให้นักเรียนนะคะ ก็จะมีอยู่ มีดินสอ มีปากกา มีไม้บรรทัด มีสมุด และมีหนังสือเรียน คุณครูอยากทราบว่า ในอุปกรณ์เครื่องเขียนของเรานั้นนะคะ มีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะนักเรียน เรามาดูคู่แรกเลย คู่แรกนี้ก็จะเป็น ดินสอใช่ไหมคะนักเรียน ดินสอมีอะไรคล้ายคลึงกับสิ่งไหนบ้างคะ นั่นก็คือ ปากกานั่นเองใช่ไหมคะ ดินสอกับปากกาจะมีลักษณะรูปร่าง เหมือนเหมือนกันค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือลักษณะการใช้งานใช่ไหมคะ จะใช้ในการขีดเขียนวาดเหมือนกันนั่นเองค่ะ และมาดูอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่เหมือนกัน นั่นก็คือ สมุดนั่นเองค่ะ ซึ่งสมุดนี้จะคล้ายคลึงกับ หนังสือนั่นเองนะคะ สมุดกับหนังสือจะมีรูปร่างลักษณะที่เหมือนเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันค่ะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจการเปรียบเทียบลักษณะของความเหมือนไหมคะ และเรายังเหลือไม้บรรทัด อีกหนึ่งสิ่ง ไม้บรรทัดนี้นักเรียนคิดว่าเหมือน กับปากกาดินสอหรือว่าเหมือนกับสมุดหรือหนังสือไหมคะ ไม่มี ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่เหมือนเลย ไม้บรรทัดไม่เหมือนปากกาหรือดินสอหรือว่าสมุดหนังสือเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาช่วยกันสรุปกิจกรรมที่เราได้เรียนผ่านมานะคะสำหรับการเปรียบเทียบความเหมือนนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะดูได้จากลักษณะภายนอกที่เรามองเห็นนะคะว่ารูปลักษณ์ลักษณะภายนอกที่เรามองเห็นนั้น มันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันนะคะ และเปรียบเทียบว่าสิ่งใดที่ซ้ำกันหรือต่างกันนั่นเองค่ะ แล้วจึงจะสรุปสิ่งที่เหมือนกันออกมานะคะ เหมือนสักครู่คุณครูยกตัวอย่างดินสอกับปากกาใช่ไหมคะ ดินสอกับปากกามีรูปร่างรูปทรงที่ลักษณะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน และก็ยังมีลักษณะการใช้งานที่เหมือนเหมือนกันอีกด้วยค่ะ และส่วนหนังสือกับสมุดเช่นเดียวกันค่ะ รูปร่างลักษณะก็คือเหมือนเหมือนกันนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเหมือนกันนั่นเองค่ะ สำหรับงานนักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดที่คุณครูได้แจกไปนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในเรื่องของดูให้ดีนะคะ ซึ่งจะมีแบบฝึกหัดดูให้ดีนี้อยู่สามหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าแรกกันเลยค่ะ สำหรับหน้าแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อหนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าส่วนต่างๆที่สัตว์ชนิดนั้นมีนะคะ รูปแรกเลย นักเรียนลองดูสิคะว่า วัวมีอะไรบ้างนักเรียน นักเรียนก็ขีดถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ อ่าดูสิคะนักเรียนลองดูสิคะว่าวัวมีอะไรบ้างคะนักเรียน สี่เหลี่ยมช่องแรก หู วัวมีหูไหมคะ นักเรียนลองสังเกตรูปร่างลักษณะของวัวดูสิคะ มีไหมเอ่ย ถ้ามีนักเรียนก็ติ๊กถูกที่ช่องหูได้เลยค่ะ ต่อไป เขา วัวมีเขาไหมคะนักเรียน นักเรียนเห็นไหมเอ่ย เขาข้างๆหู ถ้ามีเราก็ติ๊กถูกลงไปได้เลยค่ะ ต่อไป สี่เหลี่ยมที่สาม ขา วัวมีขาไหมคะนักเรียน แน่นอนค่ะว่าวัวต้องมีขาอยู่แล้ว ถ้าไม่มีวัวจะเดินได้อย่างไรใช่ไหมคะ ต่อไป วัวมีตาไหมคะนักเรียน นี่มีแน่นอนค่ะ ต่อไปหางค่ะนักเรียน วัวมีหางไหมคะ มีนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ลองสังเกต ลักษณะรูปร่างภายนอกที่คุณครูให้มานะคะ แล้วก็มาดูว่า สิ่งที่คุณครูให้มามีหรือไม่มีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับข้อที่สองหน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นจากข้อที่หนึ่งเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าส่วนต่างๆที่สัตว์ทั้งสามชนิด มีเหมือนกันค่ะนักเรียน ข้อนี้ก็จะเชื่อมโยงมาจากข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือมีวัวมีม้ามีแกะนะคะ นักเรียนให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกในหน้าในข้อที่ สัตว์ทั้งสาม ตัวนี้นะคะ มีเหมือนเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่สามของเรากันค่ะสำหรับข้อที่สามนี้นะคะ ถามว่ามีสัตว์อีกมีสัตว์อื่นอีกหรือไม่ที่มีลักษณะเหมือนข้อสองค่ะนักเรียน มีสัตว์อื่นอีกไหมคะนักเรียนที่มีลักษณะเหมือนที่นักเรียนติ๊กถูกไป จากข้อสองเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้ามีนักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะว่า มีสัตว์อะไรบ้างนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ให้นักเรียนบอกลักษณะที่มีในสัตว์แต่ละชนิดโดยทำเครื่องหมายถูกลงในตาราง ซึ่งคุณครูก็จะมีตารางให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนมาแยกว่า สัตว์ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ กับการเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของเราในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ